ครับนำเสนอครับวันนี้นำเสนอเครื่องจักรครับแบ็คโฮมือสองครับ ใช้งานในไทยแล้วนะครับ PC 350 รุ่น 6 ครับตัวนี้ เก็บงานสวยๆอีกคันหนึ่งครับ พร้อมเสิร์ฟนะฮะพร้อมใช้รถมีเอกสารทะเบียนนะครับคันนี้ 350 รุ่น 6 นะครับ ดูนะครับเก็บงานครับ ชอบรถที่เก็บงานสวยพร้อมใช้ คุยกันเลยครับต้องคันนี้เลยครับ PC 300 รุ่น 6 ครับ บูมธรรมดานะครับปุงกีรอใส่อยู่นะครับ ซีเรียนมันครับ อ๋อตัวนี้300รุ่น8 MO ครับ300รุ่น8 MO ครับ ปุงกีกันครับ300รุ่น8 MO ครับ เก็บงานสวยๆนะครับ แห้งๆเดิมๆแบบนี้ครับ เช็คไล่ระบบทดสอบ ก่อนส่งมอบครับ350รุ่น8 MO ครับ ชั่วโมงไม่เยอะครับ หมื่นกว่าๆครับตัวนี้ครับ เอกสารพร้อมๆครบๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ